สวัสดีครับนะครับ วันนี้เราก็มากวดทำแนวกันไฟนะครับ มาทางซำมะไฟเล็กนะครับ <coughs> ตรงที่วัดใช้น้ำนะครับ ซำที่วัดใช้น้ำอยู่นะครับ ตอนนี้ก็น้ำใกล้จะหมดแล้วนะครับ ตรงโน้นก็พระอาจารย์นะครับ กำลังไลฟ์สดอยู่นะครับ ผมก็จะพาทุกท่านมาชมนะครับ ตรงที่วัดถ้ำนมผานะครับ ที่ใช้น้ำอยู่นะครับ เป็นครูบาเบสนะครับ เป็นท่อนะครับ ท่อต่อตรงนี้นะครับ ลงไปนู่นนะครับ จนถึงวัดนะครับ น้ำตรงนี้ก็จะออกเรื่อยๆ นะครับ แต่ตอนนี้ใกล้หมดแล้ว นี่เราก็จะใช้น้ำตรงนี้นะครับ ไหลลงไปวัดนะครับ ไหลลงไปวัด ตรงนี้น่าจะเรียกว่าซำมะไฟเล็กนะครับ น้ำ
ไฟเล็ก
ครับ ก็จะไหลมานู่นนะครับ ไหลมาแต่นู่นนะครับ เดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูนะครับ นี่ก็จะมีน้ำไหลลงมาเรื่อยๆ นะครับ วัดเราก็จะใช้น้ำพวกนี้นะครับเนาะ อยู่ตรงนู้นนะครับ วันนี้ก็ถือโอกาสพาทุกท่านมารับชมด้วยนะครับ มารับชมซำนะครับ ซำมะไฟนะครับ ซำมะไฟเล็กที่วัดเราใช้น้ำอยู่นะครับ ทุกวันนะครับ น้ำก็จะออกมาจากตรงนี้นะครับ ที่เขาเรียกว่าซำมะไฟเล็กนี่ก็เพราะว่าต้นมะไฟนะครับ ต้นมะไฟป่านี่เยอะนะครับ เห็นนี่ก็ต้นมะไฟมั้งครับ ต้นมะไฟเยอะอยู่นะครับ แถวนี้ น้ำก็จะมาเรื่อยๆ นะครับ แถวนี้หล่มนะครับ หล่ม ตมเนี่ยลึกเลยนะครับ น้ำก็จะออกนะครับ ออกมาทุกวันทุกวัน ออกมาเรื่อยๆ นะครับ ก็จะไหลลงไปนะครับ ไหลไปนู่นนะครับ เป็นอีกซำหนึ่งนะครับ เป็นอีกซำหนึ่งที่วัดเราใช้กันอยู่นะครับ ตอนนี้พระสงฆ์ก็กำลังกวาดขึ้นมาเรื่อยนะครับ กวาดตาดนะครับ กวาดตาดกันไฟนะครับ เมื่อคืนนี้ไฟเข้านะครับ ไฟเข้าเมื่อคืนนี้ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ มันก็จะลงไปเรื่อยนะครับ ท่อก็จะลงไปเรื่อย ลงไปจนถึงวัดเรานะครับ จนถึงวัดเราเลยนะครับ ไม่ไลฟ์ครับ บันทึกวิดีโอครับ นี่พระอาจารย์นะครับ
คนไม่ไลฟ์ก็จะหาเงินซื้อเครื่อง
ลงไปเรื่อยนะครับ ท่อก็จะลงไปนู่นนะครับ ไปจนถึงวัดเรานู่นนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ